บทที่8บทสวดธรรมจกกักรกปะวัตนสูตรเอวันเมสุตังเอกังสมัยังภะควาพารณสิยังวิหารติอิสีปตะเนมิขาทาเยตตะละโคภะควาปัญจวาคีเยพิคขุอามันเตสิเทวเมพิกขเวอันตาปะพาชิเตนะนะเสวิตภาโยจะยังกะเมสุกามาสุขันลิกานุโยโคหิโนคัมโมปุทุ ชาณิโกะอนาลิโยอนาทะสันหิโตโยจะย,ยังอัตตะกิลามาทานุโยโคทุโคอนิลิอนาลิโยอนาทะสันหิตโตเอเตเตเทพฆเวอุโพอันเตอนุปะคัมมามาชิม,มาปฏิปทาตถาคตเน าาตถาคตเณอภิสัมพุทธาจากุกาละนิยานากาลณีอุป,ปาสมายอภิญญายสมพุทธายานิพานายสังวัตติกตามาจาสาภิกเวปมาชิมาปฏิปาทา,าตถาคตเะอภิสมพุทธาจากุกาละนียานากาลณีอุป,ปาสมายะอภิญญายสัมโทธาย นิพพานายสังวัตติอายะเมวะอริโยอัตถังขิโกมโคเสยยธีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชิวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายงโคสาภีคะเวมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจากภูกาลณียานกาลณีอุปาสมายะ อภิญญาญาสัมโพธายะนิพานายาสังวัตติอีทังโคปานพีเขเวทุครั้งอริยศาสจังชาติปีุูขาชลาปิทุูขามาลณมปทฑกครั้งโสกปาลิเท е วทูขโทมานตสุป,ปายาสาปิทุูขาอปิเยหิสัมปโยโคโทุโคปิเยหิวิปโยโคโทุโคยามปิชังนลาภติ ตัมปิทุขังสังขิเตนะปันจุปาทานาคันธาทุขาอีทางโคปันภีคขเวทุกขาสมุทโยอ,อริยศจสังยายังตันหาโปโนภาวิกานันทิราคาสหัตตาตัตละตัตลาพินันทินีเสยทิทางกามตันหาภาวะตันหาวีภาวะตันหาอีทางโคปันภีคขเว ทุขานิโรโทอรลิยศาจจังโยตาัสาเยวะตันหายะอิเสสะวิลาขานิโรโทจาโคปนิปฏินิสละโคมุติอนาระโยอิทางโคปนภพิคเวทุขะนิโรธคามินีปฏิปทาอรลิยศาจจังอยายเมวะอัลิโยอัทถันขิโกมาโคเสยยทิทางสมาธิิ สัมมาสังกัปปสัมมาวาจาสัมมากรรมมันโตสัมมาอาชิวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอีทางทุกครั้งอริยสัจจันติเมพิกขเวปุเพอานานุสุเตสุธรรมเมสุจาคุงอุตตปาทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชชาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิตังโคปันิทางทุกครั้ง อริยสัจจังปัญญเยันติเมพีคะเวปุเพอานาณุสุเตสุธรรมเมสุจักุงอุตปาธิญาณังอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิอาโลโกอุตปาธิตังโคปณิทางทุกครั้งอริยสัจจังปิญญาตันติเมพีคะเวปุเพอานาณุสุเตสุธรรมเมสุจักุงอุตปาธิญาณังอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิอาโลโก อุตปาที e huh. ang, ay, ar, ่อีทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเมเพขเวปุเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจากคุงอุตปาธิยานังอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิอาโลโกอุตปาธิตังโคปันิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะหาตพันติเมเพขเวปุเพอนานุสุเตสุธรรมมสุจากคุง อุตตปาธิยางอุตตปาธิปัญญาอุตตปาธิวิชาอุตตปาธิอาโลโกอุตตปาธิตังโคปันิทังทุขะสมุทโยอริยสัจจังปะฮีนันติเมพิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจักุงอุตตปาธิยาังอุตตปาธิปัญญาอุตตปาธิวิชาอุตตปาธิอาโลโก อุตปาที่อิทางทุกขานิโรโทอริยสัจจันติเมพิกาเวปุเพอานานุสุตเตสุธรรมเมสุจาคุงอุตปาที่ยานังอุตปาที่ปัญญาอุตปาที่วิชาอุธปาที่อาโลโกอุธปาที่ตังโภปณิทางทุกขานิโรโทอริยสัจจังสัจชิกาตพันติเมพิกาเวปุเพอานานุสุตเตสุธรรมเมสุจาคุง อุทปาธิยานังอุตปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุตปาธิอาโลโกอุตปาธิตังโคปณิทางทุกขานิโรธทอริยสัจจังัจติกาตันติเมภีขเวปุเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจากคุงอุตปาธิยานังอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิอาโลโก อุธปาที่อิทังทุกขานิโ karaoke, ok os, รธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมพิกขเวปุเพอนานุสุตเตสุธรรมเมสุจาคุงอุตปาทิยานังอุธปาทิปัญญาอุธปาท un, sinon, ิวิชาอุธปาทิอาโลโกอุธปาทิตังโพปณิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิติปทาอริยสัจจังภาเวตตาพันติเมพิกขเวปุเพอนานุสุตเตสุธรรมเมสุจาคุง อุตตปาธิยาังอุตตปาธิปัญญาอุตตปาธิวิชาอุตตปาธิอาโลโกอุตตปาธิตังโคปันิทานทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอาริยสัจังภาวันอาริยสัจจภาวิตันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจากคุงอุตตปาธิยาังอุตตปาธิปัญญาอุตตปาธิวิชาอุตตปาธิอาโลโก อุตปา,าธิยาวกีวันจะเมพิกคเวอิเมสุจาตุสุอาลิยสัาเจสุเอวันติปลิวัดทั้งทวาทะสากาลังยธาภูตังยานทาสนัางนาวิสุวิสุทธังอโหสิเนวะตาวะหังพิกเวสเทวะเกโลเกสัมสามาสัมมาเลเกสััมมะเกสัสมนภาพมนิยา ปชายะสะเทวมนุษยยะอนุตลงังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญ,ญาสิงยะโตขะยะโตจากโคเมพิคเวอิเมสุจาตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัทังทวาทะสาการังยะถาปูตังยานาทาสนังสุวิสุดทางอโหสิอัทาหังพีคเว สัทวเกโลเกสาสะมาลเกสะพัมมะเกสาสมนาภามานิยาปชายะสัทวมนุษยยาอนุตลังสัมมาสัมโพธิงอภีสัมพุทโทัญจัญญาสิงยาณจานะยาณจะปานาเมทัศนังอุทปาธิอากุป,ปาเมวิมุติอายะมันติมาชาตินาธิธานิบุ นภาวติทัามโโจรภควาอาตามน,นาปัญจวคียาภิกขุภะควะโตภาสิภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจตปนะเวยากลานัสมิงพัญญามาเนอายาสมาโตโกนทัญญาสตาว,วิละชังวีตมะลังธรรมจักคุงอุทปาทิยังกินจิ สมุทัยธรรมังสพันตินิโรธธรรมันติปวัตติเตจพคกวตาธรรมจากเกภุมมาเทว,วาสัทธรมนุษยาเวสุงเอตัมพควตาภารนาสิยังอิสิปาตาเนมิคาทาเยอนุตลัง <c oughs> ธรรมาจากกังปว,ว,วัติติปวัตติตังอปวัติยัง สมมเนนวาพัมมเนนวาเทเวนวามาเลนวาพัมมุนาวาเกนจิวาโลกาสมินติภุมมะนังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมมหาลาชิกาเทวาสัตามนุษสาเวสุงจาตุมมหาลาธิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัตถมนุษสาเวสุงตาวติงสานัง เทวนังสัทธังสุตตวายามเทวาสัทธมนุษาเวสุงยามานังเทวนังสัทธังสุตตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุษาเวสุงตุสิตานังเทวนังสัทธังสุตตวานิมมานลตีเทวาสัทธมนุษาเวสุงนิมมานะนิมมานลตีนางเทวนังสัทธังสุตตวาบาลนิมิตะวาสาวตีเทวาสัทธมนุษาเวสุง ปารณิมิตาวาะวัตินังเทวาสัททางสุตวาพัมมากายิกาเทวาสัทธมนุษสาเวสุงเอตัมภควตาภารนาสิยังอิสิปาตะเนมีคาทาเยะอนุตตลังธรรม,มาจาักกังปวาวติตังอปววติยังสมาเนนวาพัมมะเนนวาเทเวนะวา มาเลนาวาพัมมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติอิติหะเตนะคเนนะเตนะโมหุเตนะยาวะพัมมโลกาสัตโธอภูขาดขิอายัญจะทะสาสะหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปากัมปิสัมปะเวทิอปปมาโนจะโอลาโลอุภาโซโลเกปาตุละโหสีอติก กัมเมวะเทวานางเทวานุภาวาวังอัทโภขภคะวาอุทานังอุทานเนสีอัญญาสีวตัตโพโกนธโยัญญาสีวตัตโพโกนญโยติอิติหัหงอายสมะโตโกนธยัสสะัญญาโกนธโยเตวะนามังอโหอสิติบทที่ บทที่9ก้าพุทธานุสติอิติปิโสภะคะวาอลาหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกะวิทูอนุตโลปุลิสธรรมะสาละทิสัทธาเทวมนุษานังพุทโธภะควาติบทที่สิบธรรมานุสติสวาคาโตภะคะวตาธโมสันติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนียโกปาจตังเวทิจพโพวินยูหิติ บทที่สิบเอ็ดสังฆางนุสติสุปฏิปันโนพระควโตซาวากะสาารังโคบูชูปฏิปันโนพาาระควโตซาวกะสรังโคยายาปติปันโนพระควโตซาวกะสรังโคสามีจิปฏิปันโนพระควโตวสาวกะสรังโคญาติทางจตารีปุริสายุคานิอัตถาปุริสปุคะลาเอสะพะควโตวสาวกะสรังโคอาหุเนโย ปาหุเนโยท่าขีเนโยอัญชลีกัลลิโยอนุตตะลังปุญญาเขตังโลกาัสาตีบทที่สิบสองสักจตวาสักจกตวาพุทธะตตะนางโอสัทังอุตมังวะลัง ขีตังเทวมนุษย์สานังพุทธเตเชนโสธินานัสันตุปัทวาสเพทุกขาวูปัสามเมตุเตสักตะวาธรรมมาลตตานังโอสถทังอุตมังวะลังพลิลาหูป,ปาสสะมานังธรรมเตเชนโสธินานัสันตุปัทวาสเพภยาวูปัสามเมตุเตสักตะวาสังขาราตานัง โอสทังอุตมังวาลังอาหุเนยังปาหุเนยังสังคาเตเชนโสถินานัสันตุปัทวาสเพโลคาวูปาสมเมนตุเตบทที่13บสามพัะนาชินะบัญชรปุตตะกาโมละเพปุตตังธนากาโมลเพธนังหัตถิกาเยเกายายะ,ยะ,ยะเทวนางปิยตังสุตวา ยิติปิโสพระควายามะาชาโนทเวสวุวรณโนมรนังสุขขังอรหังสุขโตนโมพุทธายะชยาสนากตาพุทธาเชตวามลังสวาหานันรังจัตุชาจาสพังละสังเยปิวิสูนาราสภาตันหังกลาทยพุทธาอาัทวีสตินายกาสเพปฏิติตาไมหังมัทเกเตมุนีสลา สีเสปฏิติตโตไมหังพุทโธธรรมโมทวิโลจเนสังโฆปติติโตไมหังอุเลสะภาคุณากัลโลหทะเยเมอนุลุโทสาลีปุตโตจัตถคินเนโกนทันโยปิติภาคัสมิงโมคนลโนจะวามะเกทัคินเนสวเนไเมหังอาสุงอนันทลาหุลโลกัสโปจามหานโมอุปาสุงวามโสตะเก เกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยวปัปพังกัลโลนิสินโนสิริสัมปันโนโซพิโตมุนิปุงขาโวกุมาละกัสโปเทโลมาเฮสีจิตตวาทโกโซไมหังวัฒนีนิจังปฏิทาสสิคุณากัลโลปุนโนอังคุลีมาโลจากอุปลีนันทศีวลีเทลาปัญจาอยีเมชาตานาลาเตติลากามะมะเสษาสีติมหาเทลาวิสิตาชินาสาวกา เอตาสีติมหาเทลาชิตาวันโตชินโนลาสาชลันตาสีลาเตเชนะอังคามังเคสุสันติตาลาตนังปุระโตอาสิท่าขีเนเมตาสุตะกังท่ชคังปัชโตอาสิวามีอังคุลิมาละกังขันธโมลปาริตันจ่าอาธานาธิยาสุตะกังอากาเซชาธนังอาสีเซซาปกาลาสันติตาชินานานาวาสังยุตาสัตตปากาละลังกตา วาตปิตาทิชันชาตาพาหิราชาตุปัฏฐวาอาเสสาวินัยยังยันโตอนันตชินเตชัสาวาสโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชาเลชินาปัญชาลามาชาหิวิหารันตังมหิตะเลสัทธาปะริตุมังสเพเ,เตมหาปุริชาสภา,าอิเจวมันโตสุขโตสุรโคชินานุภาเวนาชิตุปัถโวธัมมานุภาเวนาชิตลิสังโคสังคานุภา,ภาเวนะ ชินต,ตาลาโยสัทธมานุภาวะปาลิโตจลรามิชินปัญชาเลติบทที่สิบห้าบทสวดพาหุงม,มหาการพาหุงสาหาสมาพินิมิตสาวุทันตังคีเมขาลังอุทิตโคลาะตะเสนมาลังธานาทิธรรมวิชินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกะมาพิยุจิตาสภลติงโมคัมปานาละวากาาาะกมะคะมัทะทะยักังคันตีสุทันตาวิทินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาพาวตุเตชายามังคลานินาลาขิลิงคาชาวลังอติมตาตภูตังทาวาคิจากกามะ สันนีวาสุทาลุนันตังเมตามปุเสกวิธีนาชิตตวามุนินโทตันเตชัชสาภาวตุเตชยมังคลานีอุคีตักขักขามะติหัตถะสุทาลุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิทีพิสังขามะขา,ามโนชิตตวามุนินโทตันเตชัชสาภาวตุเตชยมังคลานิ กตวาเนกัทะมุทะลังอีวาคบพินียาจินจายาทุทะวะจันังชนก,กายามาเชสันเตนโซมะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชัสาภาวาตุเตชายามังคลานิสัจ,จังวิหายะามาติสัจกาวาทะเกตุงวาทาปิโลปิตามนังอะ ติอันทภูตังปัญญาปทีปัชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทาปุชคังวิพุทธมหิตทิงปุเตนเถลาปุชาเคนัฐมาปยันโตอิทูปัตเทสาวิตินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลานิทุกคาหะทิฏฐิ ุชาเคนสุทธา,ทาหัตทั้งพัมมังวิสุทธิชุติมิธิภะกาพิทะนังยานาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลานิเอตปิพุทธาชะายมังขาลาอัตคา,าทายวาจานโนทินาทิเนสละเตมตันทีหิตวานา เนกาวิวิธานิจุปะทาวานิโมคังสุขังอาทิคาเมยานาโลสปัญโยมหากาลุนิโกนาโทหิตายะสภปานินังปุเลตวาปลมีสภาปัโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนสัจวาเชนะโหตุโหตุเตชยมังขาลัง ชยันโตโพธิยามมเลสากยานังนั้นทิวาตะโนเอวังตะวังวิชาโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปาราชิตาปัลลังเกศีเสปัฐาวิโปคะเลอภิเสเกสพพานุทนงอาคขับอักขับปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุภะภาตังสุหุติตัง สุขนโนสุมุหุโตจะสุยิทังพัมมะจาริสุปาทาคินังกายากรรมมังวาจากรรมมังปัทาคินังปัทาคินังมโนกรรมมังปานิทีเตปัทาคินาปัทาคินานิกัตวานาละลาพันตัเทปัทาคินเนภวันตตสัพมังฆาลังลาคันตตสาพเทวตาสพพุทธานุภาเวนสัสธา,าโสถีภวันตตเต ภาวตุสัพมังฆะาลาังลาคัตตุสาพเทวตาสพพธรรมานุภาเวนัสธาโสถีพระวันตุเตภาวตุสาพมังฆะลังลาคัตตุสาพเทวตาสาพสังคานุภาเวนัทธาโสถีพระวันตุเตบทตาาตตที่15ปฏิทานาคาถา ยาเทวตาสันติวิหาระวาสินีทุเปคาเลโพธิคาเลตาหิงตาหิงตาธรรมธานินะพวันตุปุชิตาโสทิงกะโลนเตถะวิหาระมันทะเลเทลาจามาชานวากาจพีขาโวสาละมีกาธานะปฏิอุปาสากาคามาจะเทสานิขะมาจะอิสลา สัปปะภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาผู้ชาเยปิจะอันทสัมภาวาังเสธาชาตาอัตาโวปะปาติกานิยานิกังธรรมะวะลังปะทิจเตสัพเพปิทุกขสะกะโลนตุสังขยังท้าตุจิลัง สตังธมโมธรรมัตลาจะปุกขลาสังโฆโหตุสามโควะอัายาจะหิตายจะาอัมเหลักขตุสัตธรมโมสเพปิธรรมาจาริโนโวทิงสัมปาปุเนยมามะธรรมีอริยปะเวทิเตสัป,ปันนาปัสนาโหตุสพพัเพปิปานิโนพุทธาสะ พุทธาสาสเนสัมมาทาลังประเวชันตโตกาเลเทโวปวาสตุวุธิภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจะอัตละชังนิจังหลักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเณราชานโนปะชังหลักขันตุสัพทา บทที่ิเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปัตตาจันนิทุกขาพยาปตาจันนิพยาโสกปัตตาจันนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวาตาจอรามเหหิสัมสัมปตังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพภสัมปติสิทธิยาทานังทะทันตุสัทธายะ สีลังละคขันตุสัพพาาภาวนาผีรตาโหนตุขัชั้นตุเทวตาขาตาบทที่17สุมังคนคาถาโหนตุสัพพังสุมังคาลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนโสโธทีโหนตุนิรันตลังโหนตุสัพพังสุมังคาลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพธรรมานุภาเวนาโสธีโหตุนิรันตลังโหตุสัพพังสุมังคารังลากขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสธีโหตุนิรันตลังสเพพุทธา a ลรปตาปเจกนันจยังพระลังอรหันตานันจเตเชนาลักขังพันธามิสัพพโสสัเพพุทธาพละรปตาปเจกนันจยังพลัง อาลาหันตานันจเตเชนะหลักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพรปตาปเจกันนันจยังพะังอาลาหันตานันจเตเชนะหลักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพรปตาปเจกันนันจยังพะังอาลาหันตานันจเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพรปตาปเจกันนันจยังพะังอาลาหันตานันจเตเชนะ ละขังพันธามีสัพพโซสัพเพพุทธาพลปตาปเจกันันจะยังพลังอะลหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามีสัพพโซสัพเพพุทธาพลปตาปเจกันันจะยังพลังอะลหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามีสัพพโซสัพเพพุทธาพลปตาปเจกันันจะยังพลังอะลหันตานันจะเตเชนะ ละครั้งพันธามีสัพพโซสัพเพภุทธาพัลปตาปเจกันนั่นจะยางพลังอะราหันตานันจะเตเชนะละครั้งพันธามีสัพพโซด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพเป็นความเพียรและอัน,นิสง์แห่งการบูชาพละลัตนาไต ด้วยการสัทยายบทสวดมนต์พระสูตรพระประิตและพระคถา,าเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่บิดามารดาของข้าพเจ้าครอบครัวของข้าพเจ้าตัวของข้าพเจ้าผู้สร้างสามสิง่งและแอดมินทุกท่านขอให้พ้นจากทุกภัยอันตรายทั้งปวงขอให้ข้าพระเจ้าทั้งหลายจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย ปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอานวยพรให้แก่ข้าพาเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครู68ตลอดจนวัตถุมงคลที่ทางสามสิ่งสร้างขึ้นรวมทั้งวัตถุมงคลที่อยู่ในบ้านของข้าพาเจ้าทั้งหมดให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระปริตจงสำเร็จศักดิ์สิทธุประการเทินสาธุสาธุ บุญก,กุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอนอ้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลวุนนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดภัยจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้น ประสบความสําเร็จ,จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมทั้งธนสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสําเร็จในการวิปัสสนาจกรรมฐานเกิดปัญญายาณและ,จะเจริญด้วยจตุรพิษพรชัยทั้ง4คืออายุวันนะสุขะภะเทินขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านนะ สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับ